เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคือได้สูตรมายังไง
ก็คือร้านเนี่ยครับมันเป็นร้านดังที่พิษณุโลกแล้วว่าเป็นร้านของเพื่อนเอก
ค่ะก็ได้ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะคุณแม่
แปลว่าร้านนี้เป็นร้านดังมากของที่นั่น
ก็ดังถ้าถามว่าดังมากมันก็ดังมากนะครับก็คือวันหนึ่งเขาเปิดขายแค่เที่ยงถึงบ่ายสาม
หมด
เขาไม่ตำแล้วแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ปิดด้วยเขากลัวคนเยอะ
แล้วเหรอ
โอ้ยรอด
อ่ะสงสัยมากๆเลยว่าส้มตำกับยำร้านเนี้ยทำไมถึงเขาบอกว่าส้มตำใส่คาราเมลมันเป็นยังไง
ก็คือน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของร้านนะครับมันจะเป็นแบบความข้นเหมือนคาราเมลเลยเพราะว่าเขาจะมีกระบวนการของเขาก็คือทำให้น้ำอ่ะที่มันอยู่ในปลาร้าอย่างเงี้ยหรือว่าน้ำที่อยู่ในส่วนประกอบต่างๆออกไปให้หมด ฉะนั้นคือน้ำส้มตำของร้านเอ็กเนี่ยต่อให้แช่แข็งเนี้ยมันก็จะไม่แข็งมันจะกลายเป็นภาวะหนืดนะครับ
อ๋อเหรอ
โอ้
แต่ไม่ได้ใส่คาราเมล
ไม่ได้ใส่
แต่มันเหมือน
เหมือนที่เราเอาน้ำตาลมาเคี่ยวเป็น caramelize ครับเหมือนเราทำขนมอะครับ
แล้วเราไปได้สูตรนี้มาได้ยังไงเรากินจนสนิทเหรอหรือว่ายังไงไปทำอะไรมา
ก็คือสนิทกันก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่กรุงเทพแล้วก็อยากเปิดร้านอาหารก็รู้สึกว่าแบบคุยว่าจะทำอะไรดีตอนแรกก็จะทำนู่นทำนี่จนแบบเฮ้ยเพื่อนเราก็ทำอร่อยนี่นาทำไมไม่เอาของเพื่อนอะ
เพื่อนลึก
มาขายในกรุงเทพ
อีกอันหนึ่งเลยนะคะที่ร้านคุณเอ็กซ์เขาไม่เหมือนใครเลยนะคะเขาบอกว่าส้มตำเนี่ยหรือว่ายำเนี่ยเข้าไปในร้านเขาเนี่ยพริกอย่างต่ำจะต้อง5เม็ดถ้าน้อยกว่า5เม็ดทำไมล่ะคะ
มันก็จะไม่ค่อยอร่อยครับเพราะว่าตัวน้ำปลาร้าของเอกถ้าลองชิมจะรู้ว่ามันเข้มข้นมาก
อ๋อ ถ้าสมมุติใส่พริกน้อยนะ
มันก็จะเค็มโดดขึ้นมาใช่
มันจะเค็มเลี่ยนไปเลยมันต้องมีพริกมีความเผ็ดมาตัดและอันนี้คือชิมไปแล้วบอกตรง ไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้มันเป็นมาม่าดิบ
ใช่ครับเป็นมาม่าดิบ
ดิบ
มาม่าดิบก็คือ
แปลว่ายังแข็งๆอยู่เหรอ
เนี่ยแข็งๆอยู่แล้วเขาก็เอามาตำ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าตำไวๆครับไวๆหมูยอ
อ๋อเรียกว่าตำไวๆ
ใช่ texture มันก็จะแบบกรุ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 บ
อ๋อเหรอ
แต่ปลาร้าเขาดีจริงพี่อ่าน
ใช่
แล้วเผ็ดโลกแตกจริงไหม
ไม่เผ็ด
แต่อย่างนี้พี่อ่านทานได้นะครับอันนี้ไม่เผ็ดมากตำผลไม้
อันนี้คือส้มตำผลไม้
อันนี้เป็นตำมะยงชิดครับคือที่ร้าน
อันนี้ก็เป็นฤดูกาลสิ
เป็นฤดูกาลครับส่วนเดือนนี้ครับเป็น new release ก็คือตำผักหวานไข่มดแดง
อุ๊ยตาย ชอบคำว่า new release
เลย
<laughs> เดี๋ยวนะ new release คือตัวไหนนะ
ตัวนี้ครับเป็นผักหวานไข่มดแดงครับเพิ่งออกเดือนนี้เลยใช่
เนี่ยเหรออ๋อเพราะมันไข่มดแดงมันเพิ่งมาเหรอ
ใช่ครับ
และอย่าง new release อันนี้จะมาเป็นฤดูกาลไหม
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ครับมาเป็นฤดูกาลถูกต้องอย่างเดือนหน้าใช่อย่างเดือนหน้าทุเรียนอ่อนออกอย่างเงี้ยครับเราก็เอามาตำ
ก็คือฤดูที่มีไข่มดแดงไข่มดแดงหมดก็เลิก
ใช่
โอ้ my god ดี
ครับผม โอ้ทางฝั่งนู้นดูจุบจับจุบจับกันใหญ่เลยนะฮะ
ฉันบอกเลยว่าปลาร้าเขาอะเหมือนเทวดาลงมาทำให้
มันคือตำทะเล
โอ้โหคุณแม่เลิศจังเลยอะ
คือปลาร้ามันนัวมันหอมมันกลมแล้วมันไม่มีกลิ่นปลาร้ามีกลิ่นอายของปลาร้าแต่ว่าอร่อยมาก
อร่อยไหมพี่เคย มันแปลกเนี่ยเอ็กไปกินครั้งแรกก็รู้สึกไงก็เลยซื้อมาใช่
อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นขนมจีนตำหอยแครง
อันนี้ก็อร่อย
ต้องทานกับชาอมด้วยนะครับแนมกัน
คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่ชอบอาหารอีสานและยำอ่ะจึงต้องไปกินร้านนี้เพราะว่ามันคือความอร่อยเลย
แล้วก็ที่สำคัญของเอ็กปลาร้ามันจะไม่มีกลิ่นเลย
พี่อ่านกินไหม
คือ มันหอมปลาร้าแต่มันไม่เหม็นนะบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่
อย่างนี้แปลว่าอย่างปลาร้าหรือวัตถุดิบหลายๆอย่างเราต้องเอามาจากเขาเลยไหม
ว้าย
ใช่ครับเราเอามาจากที่นู่นเลย
อันนี้มันหอมอะไรก็บ้างก็ไม่รู้ว่าทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
มันหลายอย่างข้างใน
มัน
โอ้มัน
ใช่
เหมือนมีกลิ่นมะพร้าวคั่วด้วยเหรอ
น่ากินมากเลยมันคืออะไร
ใช่
อันนี้คืออะไรตำส้มโอ
ตำส้มโออันนี้เป็นเมนูที่เอามานี่ทั้งหมดก็คือเป็นเมนูขายดีของที่ร้านหมดเลยครับ
พี่อ่านคืออันนี้มันหอมมะพร้าวคั่วด้วยอ่ะไม่เผ็ดแล้วหอมด้วย
อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
เปิดมา3 เดือนเท่านั้นในกรุงเทพ
ใช่ครับเพิ่งเปิด3 เดือนแล้วก็เปิดบ้างปิดบ้างด้วยเพราะตอนนี้กำลังเซ็ตร้านอยู่แต่ตอนนี้เปิด
ตอนเปิด อ๋อเหรอตอน
continue ละ
เดี๋ยวนะสิ่งดีของร้านนี้บางคนไปทานคนเดียวแล้วกลัวเหงาไม่ต้องกลัวค่ะ แม่ค้าเดินแจ๊ะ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 
ใช่ไม่ต้องไปทานก็ได้มาเมากันได้
แจ๊ะแจ๊ะทุกโต๊ะเลย โอ้ไปคนเดียวได้ไม่ต้องกลัวเหงา
ใช่
อร่อย
อร่อยเนาะ
ในกรุงเทพนะตอนนี้ร้านยำเยอะมากถ้าเราจะบอกว่าแบบให้มากินร้านแซ่บสุดซอยเพราะอะไร
ลองชิมอันนี้ดูอันนี้ก็อร่อย เพราะว่ามันแตกต่างกับที่อื่นจริงๆครับมันไม่เหมือนเลยอย่างยำร้านอื่นมันจะมีความคล้ายกันเหมือนอาจจะแบบเข้มข้นบ้างหรือไม่เข้มข้นบ้างแต่อันนี้พอมันกินของร้านเอ็กจะรู้สึกเลยว่าอ๋อนี่ไงแซ่บสุดซอยมันรสชาติแบบนี้
ใช่ มันเปลี่ยนแค่วัตถุดิบ
และที่พิษณุโลกเขาเปิดแบบเที่ยงถึงบ่ายสามแล้วปิดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ตามของเราอะทำเปล่า
ของเราตำ non-stop เลยทุกวันครับเปิด5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มใช่
ตำทุกวัน ไม่พักไม่ผ่อนไม่เหนื่อยหรอคะตำทุกวันเลยอ่ะ
ก็เหนื่อยแต่ผู้ชายก็ต้องใช้เงินใช่ไหมพี่อ้วน
เราเป็นคนลงมือตำเองเลยจ้ะ
ตำเองครับทุกครกใช่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ที่ร้านมีบริการไก่ทอดหมูทอดต้มแซ่บมีครบรูปแบบเลยครับ
อยากรู้ต้องลองไปชิมกันดูนะครับเอาย้ำอีกทีร้านอยู่ที่ไหนเปิดวันไหนปิดวันไหนกี่โมงอย่างไร
ร้านแซ่บสุดซอย by ดิวแซ่บนะคะเปิดอยู่ที่อุดมสุขวอล์กนะครับเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มทุกวันนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE นะครับแซ่บสุดซอย BKK Facebook แล้วก็ Instagram นะครับแซ่บสุดซอย BKK เหมือนกันครับ
ที่ต้มยำอมรินทร์